สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายวันพฤหัสที่ 21 พฤษภานะคะสำหรับราคาทองคำในวันนี้ก็แกว่งตัวค่อนข้างแคบนะคะ เปิดตลาดที่ 1,209 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,208 ถึง 1,212 เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาที่ระดับ 33.42 นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆก็มีผลสำรวจชี้ดัชนี PMI ภาคธุรกิจของยูโรโซนชะลอตัวในเดือนพฤษภาคม แล้วก็ยอดขาย อังกฤษเพื่อเผยยอดค้าปลีกเพิ่มเกินคาดในเดือนเมษายน ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศในคืนนี้นะคะ ช่วงทุ่มครึ่งมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ สองทุ่มสี่สิบห้า ดัชนี PMI ภาคการผลิตเบื้องต้นเดือนเมษา 3 ทุ่มดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตในเขตฟิลาเดลเฟียเดือนพฤษภา แล้วก็ยอดขายบ้านมือสอง แล้วก็ดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจนะคะ สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำในช่วงนี้ก็ แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ ราคาทองคำก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ ถ้าหากว่าพ้น 1,212 ขึ้นไปได้เนี่ย มีโอกาสไปต่อที่ 1,220 1,225 นะคะ ส่วนถ้าไม่ผ่าน 1,212 ก็อาจจะอ่อนตัวลงมาที่ 1,200 เหรียญได้อีกนะคะ สำหรับ แนวรับวันนี้ก็ 1,205 1,197 แนวต้าน 1,220 แล้วก็ 1,225 นะคะ ในช่วงนี้ถ้าหากว่าเปิดลองไว้นะคะ ถ้าหลุดต่ำกว่า 1,197 ต้องคัดลอสนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาได้แรงนะคะ ที่บริเวณ 1,180 ส่วนคนที่ไม่มีสถานะนะคะ ถ้าหากว่าผ่าน 1,212 ได้ให้ follow buy นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ